ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นเลขบนแล้วเด้อเลขบนนะครับ เลขบนนี้ เดี๋ยวจะลงสูตรเด่นนะครับ สูตรเด่น678 678 ซึ่งมัน 8 มันมาที่หลัก 10 นะครับ แล้วก็ 10 5 6 7 8 เลข 8 ก็มานะครับ แต่ผมดันไปชอบที่เลข 6 นะครับ ดันไปชอบที่เลข 6 แต่หลัก 10 เนี่ยมันเป็นของเก่านะ สูตร2 10 2 ตัวมาตัวได้ 1 กับ 6 นะครับ แล้วก็ 3 กับ 8เป็นสูตร 2 ตัวมาตัวนะครับ สูตรนี้ มันบอกเขานะ ถ้าเกิดมันได้ 9 กับ 4 นี่มันก็จะเข้าเป็น 3 ตัวตรง หรือ 3 ตัวโต๊ดไปนะครับ หลักหน่วยมันเป็น 7890พุ่นนะ5 6 7 8มันชนที่เลข 8 เลข 7 นะครับ เอาก็เลย บ่ถือกันนะ มันก็เลยเป็นแค่ตัวกลับ นะแต่ว่ามันก็เป็นที่ตัวเน้นของผมนั่นแหละ1868 1060นะเน้นไป4ชุดนะครับ เลข3ตัวนี้ดันไปชอบ ถ้าเกิดว่าไอ้นั่นก็เป็น118เพิ่นว่าวงไว้ตัวเดียว ผมดันไปชอบเลข6มากกว่านะครับ มันเลยบ่ถือ นะโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเอาสูตร หลัก10เนี่ยเกิดมันกลับมาอยู่หลัก10เหมือนเดิมมันก็น่าจะโอเคนะครับ ว่าตัวนี้มันจะได้สูตรไหนแล้วก็เอา สูตรเด่น สูตรนี้ นะครับลงให้2สูตรก่อนเนาะ เป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะครับ สูตรผมมันง่ายนะมันบ่ได้ บวกหลายตัวนะครับ มันเป็นสูตรง่ายๆ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง มันอยู่ใบไหน โอเคเจอแล้วนะครับ เดี๋ยว สูตรเด่นนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด่นนะ สถิติของมันนะครับ ใช้จริงนะครับพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็ที่หูดี นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทั้งหมดนะครับ มันก็ ใส่มา หลายงวดพอสมควรนะ22 งวดนะครับ งวดที่แล้ว678นะครับ678ตัวเลขออกที่481นะครับ481เลข8แต่ว่ามัน <coughs> อันนี้เป็นสูตรเด่นนะครับมาได้ทั้ง110หน่วยนั่นแหละแต่3ตัวเนี้ย นะภายใน3ตัวนี้ ติดแน่นอนนะครับสถิติ22งวดแล้ว นะ สถิติ22งวดงวดนี้นะครับ ตัวเลขที่ได้ก็คือ1 2 3นะคือตัวเด่นนะครับ1 2 3ติด1ตัวนะครับ ไอ้เจ้า1 2 3นี่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะมาเขียนใส่นี่16 1 2 3นะ เหมือนทุกงวดนั่นแหละนะครับผมก็จะลงเหมือนทุกงวดเห็นไหมงวดที่แล้วนะครับ เด่น6 7 8ติด1ตัวนะครับทีนี้เรามาดู สูตรนี้กันนะครับว่ามันที่ใดตัวใด นะ ถ้าเกิดมันกลับมาอยู่หลักสิบเหมือนเดิมเราก็จะจับง่ายหรือว่ามันมีตัวชนตัวนี้ นะอย่างงวดที่แล้วนี่มันชนเลข6นู่นนะ แต่พอ มันดันมาเอาไปเลข1ไปออกนะครับแต่2ตัวมาตัวนี้ก็ เราจะตีกันแบบแคบๆก็คือเลือกเอามันนี่แหละ สูตร2ตัวมาตัว อยู่เล่มใดเนาะบาทนี่ สองตัวมาตัว สูตรสองตัวมาตัวหลักสิบ นี่เด้อ สูตรมันนะครับเอารถไฟที่เอาไปใส่ก็เอาไป เนี่ย สูตรมันไม่ได้ยากนะครับ100บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างแค่นี้เองนะครับ9บวก1บวก4นะครับ9บวก1เป็น10 10บวก4ได้14 4บวก5ได้9นะครับ0บวก9บวก1นะ0บวก9ได้9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก5ได้5นะมันออกตัวนี้นะครับ งวดต่อไปก็7บวก8เป็น15 5บวก5เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5นะสูตรนี้ก็มีคนเอาไปลงแล้วนะครับ นะ บอกว่า ตอนที่ลง <coughs> ตอนหัวต้นคลิปนี่บอกว่า3ตัวตรง8งวดติดเพิ่นว่าไปลงคลิป ก็เป็น หลัก10ล่าง นะครับ ไปลงหลัก10ล่าง แล้วก็การเชียร์เลขเนี่ยโอ้บอกมั่นใจ 100% 1000% นะครับ มันก็เกินไปนะเนี่ยซึ่งงวดที่แล้วได้1กับ6นะสูตรเนี้ย มีคนเอาไปลงแล้วนะครับ มีหลายช่องเอาไปลงแล้ว น้องก็เห็นแล้วเนาะว่าสูตรมันใช้อะไรนะวันนี้มัน หวยมันออก เดี๋ยวผมเขียนใส่นี่แล้วกัน3โอ้ไม่เอา เอา4 8 1กับ0 9 0ก็พอเพราะนั้น9บวก0ได้เลข9 9บวก4เป็น13โอเคได้3กับ8นะครับ หลัก10เด้อ แบบ2ตัวมาตัวก็คือได้เลข3กับ8ตัวไหนจะมานะครับ นะ อันนี้สูตรเด่น เหมือนกันทุกงวดนะเดี๋ยวผมจะลง เหมือนกันทุกงวดนั่นแหละนะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ อีกสูตรหนึ่ง ก็คือ สูตรนี้นะ อันนี้ หลักสิบโดยตรงเด้ออันนี้เป็น2ตัวมาตัว10 10งวดที่แล้วมันก็กลายไปเป็นหน่วยเนาะ อันนี้ก็เป็น2ตัวมาตัวอีกนะเผื่อพี่น้อง อยากเอาไปจับ นะสองสูตรนี้นะครับ ว่าเอาเด่นเอาสูตรนี้เอาสูตรนี้สูตรนี้เอาไป3สูตรก่อนนะครับ สูตรที่3คือตัวนี้ นะครับ เมื่อพี่น้องจับเป็นเลข 2ตัวก่อนนะครับ นะครับแต่ตัวเลขผมยังไม่ได้จับเด้อพี่น้องอาจจะจับก็ได้ นะครับลงให้แล้วนะก็เป็นสูตรนี้ นี่แหละบางทีตัวชนมันไม่มานะใช่ไหมชน6นะครับ แต่ไอ้10หลัก10 1ตัว2ตัวมาตัวเนี่ยไม่ได้1กับ6สูตรนี้มันได้3กับ8เห็นไหมมันออกที่8 1นะครับอย่างนี้เห็นไหม มันไม่มีสูตรใดผิดหรอกแต่การจับนะมันจะจับถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับเนี่ยเด่น8เด่น8เด่น7 7นะถ้าเอาตัวชนนะครับแล้วมันดันไปอยู่หลักหน่วยนู่นมันไม่ได้อยู่หลัก10ให้ผม อันนี้หลัก10โดยตรงก็มีเลข8นะ แล้วเลข6เห็นไหมแล้วก็มันเป็น10โดยตรงเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันสูตรอื่นๆนะครับเอาสูตรนี้กับสูตรนี้สูตรนี้3สูตรไปก่อนนะครับ เนี่ยผมลงให้ประมาณนี้นะครับหรือว่าพี่น้องจะเอา3ตัวนี้3 9 3 4 8 9 8 4ซึ่งนะครับซึ่ง ผมจะ มาคุยอีกอย่างหนึ่ง คุยอีกแบบหนึ่งนะครับไม่คุยอย่างหนึ่งคุยอีกแบบหนึ่ง อันนี้ต้องซูมแล้วล่ะ คือมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันเป็นอย่างนี้ ผมสังเกตว่านะครับสังเกตจากการสังเกตเท่านั้นนะ <coughs> เนี่ยถ้า เลขหมุน4ครั้งนะครับหมุนเนี่ยครั้งที่1ที่2ที่3ที่4ก็แล้วแต่นะครับ ครั้งที่1ที่2ที่3ที่4นะถ้าเกิดว่ามันมีเลขเบิ้ลนะครับ เนี่ยอย่าง500อย่างเงี้ยมันคือเลขเบิ้ล เบิ้ลครั้งที่1นะครับอย่าง500งวดต่อไปมันจะออก99นะมันจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับเดี๋ยวผมหาเลขเบิ้ลอีกก่อน เลขเบิ้ลอยู่ตรงไหน อันนี้ก็ออกมี00อยู่นะ <coughs> แต่ว่าไม่เบิ้ลนะครับเนี่ยมันมี00อยู่แต่มันไม่เบิ้ลมันไปออกเลขตัวแทนก็คือ7227 5005เด้อ19อันนี้หาม626เดี๋ยวหาก่อน ปึ๊บปึ๊บถ้าเกิดว่ามันมีเลขเบิ้ลนะ วันนี้นะครับเนี่ย699 699มันจะมาเบิ้ล66ล่างนะครับแล้วข้างบนจะเป็นเลขหาม วันต่อไป355นะครับมันจะมาออก446แล้วมาออก44มันจะเป็นเลขเบิ้ลนะ เนี่ย344อันนี้099แล้วก็344มันจะมาออก202ออกหาบแล้วก็มาเป็นมาเบิ้ลล่าง นะครับ355ก็ออก446แล้วก็44เดี๋ยว เนี่ย มันมี355อยู่นี่อีก งวดหนึ่ง นะครับ มันมาออก990นะ355แล้วมันมาออก990ดูเลขเบิ้ลต่อไปมีบ่055นะ055มันมาออก เลข หามนะครับออกเลขหาบเลขหามนะคือ757นะครับ งวดนี้600นะ600มันมาออก979เห็นไหม นะ ออก979นะครับ หลังจากนั้นนะ มันมีอีกบ่เลขเบิ้ลเลขหาม330 900เมื่อนี้900ปุ๊บ มันมาออก เนี่ย900ปุ๊บมันมาออก626นะครับ900ปุ๊บมันมาออก626แล้วงวดที่ผ่านมานี้ เห็นไหม มันไม่เลขไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีตัวไหนเบิ้ลตัวไหนหามนะครับ <coughs> แต่สำหรับงวดที่จะถึงของเรานี่มันมีเบิ้ลถึง สองครั้ง นะครับ เบิ้ลถึง2ครั้งก็คือ เดี๋ยว หาก่อน นี่แหละมันไม่พร้อมเท่าไหร่ ไปไหนแล้วบุ เนี่ย มันจะเบิ้ลอยู่นี่ นะมันจะเบิ้ลอยู่นี่122กับ559นะครับ เพราะฉะนั้น นะ เลขเนี่ย มีโอกาส หาม หรือว่าโอกาสเบิ้ลมีสูงนะครับไม่ว่าบนหรือล่างงวดนี้นะ พี่น้องจับจับ2ตัวแล้วก็จับเป็นเลขหาบไปเลยหรือว่าจับเป็นเลขเบิ้ลไปนะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับ อันนี้มันก็เป็นสถิตินะครับ <coughs> เป็นข้อมูลก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณานะครับพี่น้องมีใบตรงใบตรวจหรือมีสถิติพี่น้องก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิด เลขหมุนครั้งที่1ที่2ที่3ที่4เนี่ยถ้างวดไหน มันมีเลขเบิ้ลนะครับ เนี่ย600อย่างเงี้ยมันก็ออก979อะไรก็แล้วแต่พี่น้องก็ไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับเลขมีโอกาสแล้วก็ สังเกตเลขล่างนะครับเลขล่างนี่มันจะออก เลขพี่น้องมาถึง2งวดติดนะครับก็คือ ออก78แล้วก็มา90นะ7แล้วก็8 9แล้วก็10อย่างเงี้ยเป็น90ซึ่งเลขพี่น้องมา2งวดติดแล้วงวดนี้นะครับ มีโอกาสเบิ้ล หาม หรือว่าเลขตัวแทนเลขตัวแทนก็3 8 9 4นั่นแหละมาด้วยกันได้นะครับ3กับ8 9กับ4อย่างเงี้ยโอกาสมาด้วยกันนะครับ โอเคนะก็ให้พี่น้องไปพิจารณาก่อนนะสูตร ก็เป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะพี่น้องอาจจะไม่ได้ดูสูตรเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละ นะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าไม่แน่นะผมอาจจะลงเลขลับวงใน <laughs> นะ เลขลับวงในเพิ่นว่า อู้ สายด่วนวงในเพิ่นว่าคือหูจักคนวงในวงในเขาสิบ่รวยเบิดพอแห้งแล้วบ่ นะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ